ชีวิตเรายังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเอง แบ่ง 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 แบ่งครึ่ง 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 ยกครึ่งหนึ่ง ยกครึ่งหนึ่ง นักร้องครึ่งหนึ่ง ยกครึ่งหนึ่ง นักร้องครึ่งหนึ่ง หลวงพ่อ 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 นักร้องบ่ทันได้ แบ่งครึ่ง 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 วัดครึ่งหนึ่ง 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 นักร้องครึ่งหนึ่ง หลวงพ่อครึ่งหนึ่ง โยมครึ่งหนึ่ง โยมครึ่งหนึ่ง หลวงพ่อครึ่งหนึ่ง นักร้องครึ่งหนึ่ง ดนตรีครึ่งหนึ่ง รถแห่ครึ่งหนึ่ง รถแห่ครึ่งหนึ่ง นักร้องครึ่งหนึ่ง ดนตรีครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง โอ้ย แบ่งครึ่ง แบ่ง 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 หลวงพ่อ หลวงพ่อแบ่งมาให้ แบ่งมาให้ แบ่งมาให้ แบ่งมาให้นักร้องแน่ หลวงพ่อนักร้องแน่ แบ่งครึ่ง
เอาลงไปเอาเงิน
ให้ลาตัวลงไปได้ปะค่ะ สิบ่ได้ตัวรถแห่ คือควงกัน อ่ะ ขอแบบดนตรีแบบอินเดีย อินเดียหน่อยในช่วงนี้นะคะ เฮ้ย เอาตีมาเลย หมอลำเข้าอ่ะ เฮ้ย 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 โอ้ ลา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  ลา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  ลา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  โอ้โห เอา ไม่ขอกินนมก่อน
ที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเรายังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเอง แบ่ง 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 แบ่งครึ่ง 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 ยกครึ่งหนึ่ง ยกครึ่งหนึ่ง นักร้องครึ่งหนึ่ง ยกครึ่งหนึ่ง นักร้องครึ่งหนึ่ง หลวงพ่อ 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 นักร้องบ่ทันได้ แบ่งครึ่ง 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 วัดครึ่งหนึ่ง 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 นักร้องครึ่งหนึ่ง หลวงพ่อครึ่งหนึ่ง โยมครึ่งหนึ่ง โยมครึ่งหนึ่ง หลวงพ่อครึ่งหนึ่ง นักร้องครึ่งหนึ่ง ดนตรีครึ่งหนึ่ง รถแห่ครึ่งหนึ่ง รถแห่ครึ่งหนึ่ง นักร้องครึ่งหนึ่ง ดนตรีครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง โอ้ย แบ่งครึ่ง แบ่ง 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 หลวงพ่อ หลวงพ่อแบ่งมาให้ แบ่งมาให้ แบ่งมาให้ แบ่งมาให้นักร้องแน่ หลวงพ่อนักร้องแน่ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง